ระหว่างเดินทางกลับจากเปือยน้อยมาเขาสวนกวางหญิงเอ้ย เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม เด็กชายดินแดนขึ้นฮ้านค่ะ ไห้คือเก่า ไห้คือเก่า สตาร์ทรถได้พอแต่รถออกแค่นั้นละ โอ้ย ไห้จนกั้นค่ะ แต่ว่าหลับแล้วก็คือหลับ แต่ว่าตื่นมาก็ไห้อีกจังซี้นะ ฉันละงึดฉันละงอ และนี่ครีเอเตอร์ใหญ่ของป้าดุจ เวลาเพิ่นเห็นฉันเฮ็ดน่ะหญิง เพิ่นก็เฮ็ดตามเด้ เด็กน้อยขวบกว่าอีหยังมาฉลาดแท้บุ <laughs> มีการตั้งกล้องแล้วก็ทำท่าเฮ็ดคือจั่งป้าเฮ็ดจังซี้นะ ถามว่าปังๆ ขวบกว่าเว้าไป ยังบ่ทันได้เว้าเด้หญิง แบบว่าก็ออกเป็นบางคำจังซี้นะ จั่งเอิ้นป้าจังซี้ก็ปื้อปื้อจังซี้แหม จั่งเอิ้นย่าจังซี้ก็ย่า <laughs> ได้แต่ละคำ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าผู้ชายน่ะสิเว้าช้ากว่าผู้หญิง เพราะว่าน้องมิวนะ ตอนซ้ำปังๆ นางเว้าแล้วเด้ นางเริ่มเว้าแบบว่าติดต่อกันสองสามคำแล้วจังซี้นะ หรือว่าอีน้อยๆ ลูกฉันมันสำมะแจ จักสำมะแจได้ไผดอก แม่มันก็บ่เห็นสำมะแจ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นเนื้องัวที่ได้มาจากเฮียนงานนั่นละ มื้อนี้ก็สิมาทำการเฮ็ดหยังว่าติ ก็สิผัดกะเพราเนื้อค่ะ วัตถุดิบต่างๆ แม่ย่าฉันก็ทำการเตรียมไว้แล้วเด้ ก็สิผัดใส่บักถั่วฝักยาว ใส่หอมหัวใหญ่พร้อม หญิงย่องทะแม่ ท้วงทะแม่ อุ้ย เป็นตาแซ่บจ้า เป็นตาแซ่บ เว้าทะแม่ ลูกเพจทั้ง 450,000 คนท้วงเดี๋ยวนี้เลย ท้วงให้เจ้าของเพจเขามัก ย่องให้เจ้าของเพจเขามีกำลังใจแหน่ บัดยามบังคับเขาลงคลิปแน่ล่ะ บางคนเนาะบังคับลงมื้อละแปดคลิปได้บ่ยายพุ้นนะ ลูกเพจคือสิว่าเนาะ เอายายเจ้าต้องการอีหยังนี่ <laughs> จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ยามมื้อเช้าแม่นบ่ น้องมิวก็ทาน้ำตบก่อนไปโรงเรียนคือเก่าค่ะ น้ำตบของผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮานั่นล่ะ ส่วนโตตุนก็ตื่นมาส่งเอื้อยไปโรงเรียนค่ะ แต่ 6 โมงเช้าพุ้นน่ะ ตื่นมาก็อารมณ์ดีบักคัก เพราะว่ามื้อคืนก็นอนหลับยาว ตื่นเทื่อเดียวประมาณเที่ยงคืนตี 1 แต่ก็บ่ได้ตื่นดอกหญิง เฮ็ดปากโดเดโดเด ดูดนมแล้วก็หลับไปจังซี้นะ เหมือนฮู้ว่าพ่อกับแม่บ่ได้นอนจังซี้นะ นางก็ให้ความร่วมมือบ่กวนเลยเด้ ถามว่าบรรยากาศมื้อนี้หนาวบ่ อุ้ยเย็นบักคัก อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ตื่นมาใส่บาตร ส่วนพี่สาวคนสวยนี่ก็เตรียมตัวไปสอบค่ะ ฉันก็เลยบอกว่าให้สอบได้เด้อ บ่แม่นได้สอบ แม่ก็ต้องได้สอบอยู่แล้วสิ ว่าซั่นว่า <laughs> และนี่ลูกชายคนกลางกับลูกชายคนเล็ก อยากสิบอกว่าลูกชายคนกลางนะ เพิ่นสะออนน้องบักคัก เพิ่นคือสิคิดเนาะ อุ้ย แต่กี้วิดีโอคอลได้หอมแต่ในโทรศัพท์ บัดนี้ได้หอมตัวจริงแล้ว หอมเอา หอมเอา หอมน้องนะ จากนั้นย่าปนก็เอาผักย่างตางหญ้ามาให้แม่นบ่ แต่ละคนก็พากันจัดแต่งแบ่งบายเฮ็ดเวียกเฮียนเวียกซาน แม่ย่าฉันก็เฮ็ดแนวอยากแนวกิน ส่วนฉันก็มาไฮ่นงไฮ่น้ำ ส่วนดินแดนเหรอค่ะ นอนค่ะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ทำการปิ้งหนู หนูได้มาแต่ไสบัดติ ก็ได้มาแต่เฮียนงานมื้อนั่นล่ะ เอาเฮียนงานคือบ่มีหมู คือมีหนู บ่ ก็มีหลานชายก็เป็นลูกของน้านั่นล่ะ แบบว่านางไปห้างไปใส่มาได้จังซี้นะ ก็เลยซื้อนำนาง 400 พุ้นนะ โอ้ บ่แม่น 400 แหม เกือบ 500 พุ้นนะ เมนูเช้านี้ก็เลยสิเป็นหนูกับหนูค่ะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็รับหน้าที่ปิ้งหนูค่ะ ส่วนแม่ย่าฉันก็เข้าครัวเฮ็ดหยังว่าติ ก็เฮ็ดขั่วหนูอ่อมหนูนี่ล่ะ แม่ย่าฉันลาวเฮ็ดขั่วหนูอ่อมหนูนี่แซ่บบักคักเลยเด้หญิง ลาวก็สิใส่แบบว่าผักกะเดานิดนึงให้มันขมแหม แล้วก็สิมีอีกเมนูหนึ่งก็คือไก่ค่ะ ไก่ย่างเขาสวนกวาง มื้อวานซื้อมายังบ่ทันได้เบิด ก็สิเอามาทำการทอดการอุ่นอีก เพราะว่าหยังติ มื้อวานนี่เหมือนไปเร่งไปฟ้าวเพิ่นคักโพดหญิง ปิ้งไก่บ่สุก <laughs> กับข้าวเช้านี่ก็เต็มโต๊ะคือเก่า ลวกผักย่างตางหญ้ากินกับแจ่วปลาแดก แล้วก็มีอ่อมหนู ปิ้งหนู แล้วก็มีผัดกะเพราที่เหลือจากมื้อคืนนั่นล่ะ หญิง เม้นมาอีกทะแม่ เม้นมาอีกทะแม่ อุ้ย เป็นตาแซ่บบักคัก บรรยากาศอบอุ่นบักคัก ดีบักคัก เม้นมาเดี๋ยวนี้ อุตส่าห์เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ลูกเพจก็คือสิว่าเนาะ ยายเจ้าเป็นอีหยังของเจ้านี่ <laughs> เอา พวกเธอบ่เคยได้ยินติ แม่ลูกอ่อนก็สิอารมณ์ขึ้นๆ ลงๆ ลงกับไผบ่ได้ก็ลงกับลูกเพจนี่ล่ะ เนี่ย ยามเว้าจังซี้นะหญิง ห่าลางคนก็บ่เข้าใจฉันเด้สูว่าฉันเว้าบ่ดีเว้าบ่ม่วน โอ้ย ฉันละงึด หลังจากกินข้าวแล้วแล้ว แม่ย่าก็สิเอากระปุกมาแคะ กระปุกอันนี้แม่นบ่ ก็สิเก็บไว้ให้น้องหมิวค่ะ ส่วนมากนะเงินพวกนี้นะ ก็สิได้จากไสว่าติ ได้จากแม่ย่าฉันตัดผม ได้จากแม่ย่าฉันขายบักเขียบ ได้จากขายของห้าง แล้วก็ได้จากแบบว่าบรรดาแบบว่าญาติผู้ใหญ่หรือว่าพี่น้องผู้ใดมาแต่ไสจังซี้ ก็สิเอาเงินให้น้องหมิวจังซี้นะ นางก็สิเอามาหยอดกระปุก เอาออกมานับมื้อนี้เนาะหญิง ได้ 30,000 กว่าเกือบ 40,000 พุ้นน่ะ ลาวก็สิเอาไปฝากไว้บัญชีหลานสาวลาวผู้เดียวเลยเด้ นี่ละหญิง ความน่ารักของแม่ย่าฉัน ตั้งแต่คลอดน้องหมิวมาจนเท่าซุมื้อนี่แม่นบ่ ฉันบ่เคยได้ส่งเงินให้ลาวเลยเด้ แต่ปานนั้นลาวก็ยังมีเงินเก็บเงินฝากให้หลานสาวผู้เดียวของลาวจังซี้นะ นั่นล่ะ มันเลยเฮ็ดให้พวกฉันต้องให้รางวัลกับคนเก่งทุกปีไง ก็คือให้โบนัสลาวทุกปีนั่นล่ะ เวลาลาวเลี้ยงหลานนะ ลาวบ่เคยจ่มเลยเด้ว่า โอ๊ย กูบ่มีเงิน กูบ่มีปัญญาเลี้ยงลูกสูดอก บ่มีค่ะ ลาวเต็มใจลาวก็เลี้ยง บ่ต้องให้พวกฉันส่งทุกบาททุกสตางค์เลย คือแบบว่าแม่นบ่มีพวกฉันลาวก็เลี้ยงของลาวได้จังซี้นะ อุ้ย เอ็นดูอ้ายก้อนแก้วก้อนคำใส่เกิบแม่เฒ่า <laughs> บ่แม่นหยังเด้ค่ะ เกิบนางขาดตั้งแต่มื้องาน ฉันละงึด ขนาดบ่ได้เต้นเด้นี่ เกิบยังขาด แต่ว่าเห็นว่าบ่ได้เต้นแม่นบ่ แต่ก็ย่างเสิร์ฟจนวินค่ะ จนว่าเกิบขาด อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนั่นนะ หลังจากนับเงินในกระปุกในออมสินแล้วแม่นบ่ อันนี้ก็สามสี่กระปุกพุ้นเด้นี่ เอามานับรวมกัน แม่ย่าฉันกับพ่อปู่ฉันก็สิทำการไปตลาดไปหยังบัดนี้ ก็เอาเงินไปเข้าให้หลานสาวเพิ่นนั่นล่ะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำสิกลับลงไปเฮ็ดงานตอนใดบัดนี้ อีก 2 มื้อค่ะ อีก 2 มื้อนางว่าขอเวลาอยู่กับลูกก่อน ลงไปเฮ็ดงานอีก 2-3 มื้อนี้แล้วเราก็กลับมาใหม่ค่ะ เที่ยวเพิ่นว่าขอนแก่นมาเขาสวนกวางว่า <laughs>